3. อิณสูตรว่าด้วยหนี้ทางโลกกับทางธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นคนจนเป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ ย่อมกู้ยืม แม้การกู้ยืมก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ กู้ยืมแล้วต้องให้ดอกเบี้ย แม้การต้องให้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ของผู้บริโภคกามในโลก อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ต้องให้ดอกเบี้ยแล้ว ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนดเวลา เจ้าหนี้ทั้งหลายย่อมทวงเขา แม้การถูกทวงก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ ถูกเจ้าหนี้ทวงไม่ให้ เจ้าหนี้ทั้งหลายย่อมติดตามเขา แม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ ถูกเจ้าหนี้ติดตามทัน ไม่ให้ทรัพย์ เจ้าหนี้ทั้งหลายย่อมจองจำเขา แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้ความเป็นคนจนก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก แม้การกู้ยืมก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก แม้การต้องให้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก แม้การถูกทวงก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก แม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลกด้วยประการฉะนี้ ฉันนั้นเหมือนกันแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม ไม่มีหิริในกุศลธรรม ไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรม ไม่มีวิริยะในกุศลธรรม ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม บุคคลนี้เรียกว่าเป็นคนเข็ญใจยากไร้ในวินัยของพระอริยเจ้า ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้นั้นแล เมื่อไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม ไม่มีหิริในกุศลธรรม ไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรม ไม่มีวิริยะในกุศลธรรม ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม ย่อมประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่า เป็นการกู้ยืม เขาย่อมตั้งความปรารถนาลามก เพราะเหตุแห่งการปกปิดกายทุจริตนั้น ย่อมปรารถนาว่า ชนเหล่าอื่นอย่ารู้จักเรา ย่อมดำริ ย่อมกล่าววาจา ย่อมพยายามด้วยกายว่า ชนเหล่าอื่นอย่ารู้จักเรา เขาย่อมตั้งความปรารถนาลามก เพราะเหตุแห่งการปกปิดวจีทุจริตนั้นเป็นต้น เขาย่อมตั้งความปรารถนาลามก เพราะเหตุแห่งการปกปิดมโนทุจริตนั้น ย่อมปรารถนาว่า ชนเหล่าอื่นอย่ารู้จักเรา ย่อมดำริ ย่อมกล่าววาจา ย่อมพยายามด้วยกายว่า ชนเหล่าอื่นอย่ารู้จักเรา เรากล่าวการปกปิดทุจริตของเขานี้ว่า เป็นการต้องให้ดอกเบี้ย เพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านผู้มีอายุรูปนี้ เป็นผู้กระทำอย่างนี้ เป็นผู้ประพฤติอย่างนี้ เรากล่าวการถูกว่ากล่าวของเขานี้ว่า เป็นการถูกทวงดอกเบี้ย อกุศลวิตกที่เป็นบาป ประกอบด้วยความเดือดร้อน ย่อมครอบงำเขา ผู้อยู่ป่า ผู้อยู่โคนไม้ หรือผู้อยู่ในเรือนว่าง เรากล่าวการถูกอกุศลวิตกครอบงำของเขานี้ว่า การถูกติดตาม คนจนเข็ญใจยากไร้นั้นแล ครั้นประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ เมื่อตายไปแล้ว ย่อมถูกจองจำในเรือนจำ คือนรก หรือในเรือนจำคือกำเนิดดิรัจฉาน ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่พิจารณาเห็นเรือนจำอย่างหนึ่งอื่น ซึ่งร้ายกาจอย่างนี้ เป็นทุกข์อย่างนี้ กระทำอันตรายอย่างนี้แก่การบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นธรรมเกษมใจ เหมือนเรือนจำคือนรก หรือเรือนจำคือกำเนิดดิรัจฉานเลย ความเป็นคนจนและการกู้ยืม เรียกว่าเป็นทุกข์ในโลก คนจนกู้ยืมเลี้ยงชีวิตย่อมเดือดร้อน เจ้าหนี้ทั้งหลายย่อมติดตามเขา เพราะไม่ใช้หนี้นั้น เขาย่อมเข้าถึงแม้การจองจำ ก็การจองจำนั้นเป็นทุกข์ของชนทั้งหลายผู้ปรารถนาการได้กาม ฉันนั้นเหมือนกัน ในวินัยของพระอริยเจ้า ผู้ใดไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ พอกพูนบาปกรรม กระทำกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต ย่อมปรารถนาว่า คนเหล่าอื่นอย่ารู้จักเรา ผู้นั้นย่อมกระเสือกกระสน พอกพูนบาปกรรมทั้งทางกาย วาจาและใจ ในที่นั้นๆบ่อยๆ เขาผู้มีบาปกรรม มีปัญญาทราม ทราบความชั่วของตนอยู่ เป็นคนจน มีหนี้สิน เลี้ยงชีวิตอยู่ ย่อมเดือดร้อน ลำดับนั้น ความดำริทางใจที่เป็นทุกข์ ที่เกิดจากความเดือดร้อนใจของเขา ย่อมติดตามเขาไปในบ้านหรือในป่า เขาผู้มีบาปกรรม มีปัญญาทราม ทราบความชั่วของตนอยู่ ย่อมเข้าถึงกำเนิดดิรัจฉานบางอย่าง หรือถูกจองจำในนรก ก็การจองจำนั้นเป็นทุกข์ที่นักปราชญ์หลุดพ้นไปได้ บุคคลผู้ยังใจให้เลื่อมใส ให้ทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาโดยชอบธรรม ย่อมเป็นผู้ถือชัยชนะไว้ได้ในโลกทั้งสอง เพื่อประโยชน์เกื้อกูลในปัจจุบัน และเพื่อความสุขในสัมปรายภพของผู้มีศรัทธาอยู่ครองเรือน บุญคือการบริจาคของคฤหัสถ์นั้นย่อมเจริญด้วยประการฉนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ในวินัยของพระอริยเจ้า ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่น มีใจประกอบด้วยหิริ มีโอตตัปปะ มีปัญญา และสำรวมในศีล ผู้นั้นแล เราเรียกว่า มีชีวิตเป็นสุขในวินัยของพระอริยเจ้า เขาได้ความสุขที่ไม่มีอามิตร ยังอุเบกขาในจตุตถฌาน ให้ดำรงมั่น ละนิวรณ์5ประการ เป็นผู้ปรารภความเพียรเป็นนิจ บรรลุฌานทั้งหลาย มีเอกัคคตาจิต มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน มีสติ จิตย่อมหลุดพ้นโดยชอบ เพราะทราบเหตุในธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงตามความเป็นจริง เพราะไม่ถือมั่นโดยประการทั้งปวง หากว่าเขาผู้มีจิตหลุดพ้นโดยชอบ ผู้คงที่ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งภวสังโยชน์ คือกิเลสเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ ว่าความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ ญาณนั้นแล เป็นญาณชั้นเยี่ยม ญาณนั้นเป็นสุข ไม่มีสุขอื่นยิ่งกว่า ญาณนั้นไม่มีโศก หมดมัวหมอง เป็นญาณเกษมสูงสุดกว่าความไม่มีหนี้ อิณสูตรที่3 จบ